สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ May จะมารีวิวนะคะเป็น blind box นะคะ อันนี้เป็น blind box ของเรื่อง โตโตโร่นะคะ นี่นะคะเป็น blind box แบบนี้นะคะ blind box นี้จะเป็นคอลเลกชันทั้งหมดเซต5ตัวนะคะ แล้วก็มีตัว Secret อีก1ตัวนะคะโอเค5ตัวก็จะประกอบไปด้วยตัวนี้ นี่นะคะ ตัวโตโร่ถือร่ม แล้วก็มีเมจังนะคะ แล้วก็มีตัวนี้นะคะ แล้วก็มีตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะ ทั้งหมดเนี่ยก็จะได้5ตัวแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีตัว Secret อีก1ตัวนะคะ หน้ากล่องเป็นแบบนี้นะคะ โอเค ค่ะ เดี๋ยว May ไปแกะให้ดู อีกทีหนึ่งด้านในนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวมาดูพร้อมกันว่าข้างในเป็นอะไร โอเค นะคะ ทั้งหมด6กล่อง จึ๊บจึ๊บจึ๊บ โอเค มาค่ะ โอเคค่ะ หลังจากที่เราแกะกล่องสุ่มออกหมดแล้วนะคะ ก็จะประกอบไปด้วย6ตัวค่ะ ซึ่งมีตัวหลักอยู่5ตัว แล้วก็ตัวพิเศษ อยู่1ตัวนะคะ โอเค เดี๋ยวมาไล่ดูทีละตัวนะคะ อันนี้นะคะก็คือน้องเมจังอยู่บนตัวของโทโทโร่แบบนี้นะคะ เมจัง เหมือนในอนิเมะเลยนะคะ อันนี้เป็นเมจัง นะคะ ตัวที่2ก็จะเป็นตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้นะคะ อันนี้น่ารักอะ เป็นลูกข่าง นี่ลูกข่าง น่ารักตรงมีฐานมาให้ด้วยนี่ นะคะ แล้วก็เป็นตัวธรรมดา อันนี้เป็นตัวธรรมดานะคะ โอเค แล้วก็อันนี้คือตัวลับของเขาที่เขาบอกว่าเป็นตัวพิเศษนะคะ ก็คือ เป็นตัวนี้นั่นเอง ซึ่ง อันนี้ก็คือในซีรีส์ของ Blind Box ตัวนี้ ก็จะเป็นตัวลับตัวนี้ คือถ้าคนซื้อเหมาเซตนะคะ ยกบล็อกเนี่ยก็จะได้แน่ๆเลย ก็คือเป็นตัวนี้นะคะ ที่เป็นตัวลับ นะคะ เรียกว่าตัวลับไหม ก็คือได้ทุกคนนะ ถ้าเกิดซื้อยกบล็อกแบบนี้ แต่ถ้าซื้อกล่องสุ่มก็คือไปลุ้นเอา แล้วก็จะมีคนที่ ความจริงคือก็งงเหมือนกันนะ เรื่องตัวลับ เพราะว่าปกติ May เล่นกล่องสุ่มกล่องอื่นน่ะ กล่องสุ่มส่วนใหญ่แล้วสมมติว่า6กล่องแบบเนี้ย เขาก็จะไม่ได้มีตัวลับอยู่ในทุกกล่องนะคะ ก็ต้องไปลุ้นกันว่าตัวลับมันมีกี่ตัวอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าอันเนี้ย ก็ดีกับนักสะสมนะ เพราะว่าถ้าคุณซื้อยกบล็อกคุณได้ตัวนี้แน่ๆนะคะ ก็ได้ไม่ต้องตามหายาก นะคะ เพราะว่าตัวลับของพวกกล่องสุ่มหลายๆตัวราคาหลายพันบาทมาก นะคะ โอเค ก็ประมาณนี้นะคะ กล่องสุ่มซีรีส์นี้น่ารักมากเลย ยังไงใครสนใจก็ลองไปหากันดูนะ ไม่รู้ที่ไทยมีขายไหม แต่ว่าเมพีมาจากญี่ปุ่น ขอบคุณที่ติดตาม เดี๋ยวไปดูคลิปถัดไปกันนะคะ ว่า May จะแกะอะไรที่เป็นโทโทโร่อีก ไปดูกัน